วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกล่อง Project Maiden รุ่นที่ 2 กันนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรจากกล่องรุ่นนี้กันบ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเรามาเปิดการ์ดกล่อง Project Maiden รุ่นที่ 2 กันต่อนะฮะหลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยเราเปิดไปแล้ว 1 กล่องนะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับคลิปนี้เรามาต่อกันกับกล่องที่2นะฮะเป็นกล่องเบอร์ 10นะฮะเห็นไหมเนี่ยโตเริ่มเทิมเลยนะ <laughs> เป็นกล่องเบอร์ 10นั่นเองนะฮะรูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะรอบๆด้านก็ตามนี้เลยเนาะนี่แล้วก็ด้านหลังนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากล่องเบอร์ 10เนี่ยจะมีอะไรดีๆออกมาหาเราบ้างหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าใครได้ดูกล่องที่แล้วมาเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะที่จำนวนฮิตเนี่ยมันลดลงนะฮะจากเดิมเนี่ยมี3ฮิตนะไม่นับใบต่อไม่นับซอง promo แต่ว่ารุ่นที่2เนี่ยถูกปรับมาให้เหลือเพียงแค่2ฮิตเท่านั้นนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆนะจำนวนซองก็เหมือนเดิมนะฮะมี10ซองนะฮะแล้วก็ซอง promo อันนี้อีก1ซองเป็น11นะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากล่องนี้เนี่ยเราจะได้อะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะฮะ
Okay.
มาลุ้นกันที่ซองแรกกันนะฮะ1ซองจะมี2ใบด้วยกันนะฮะซึ่งเรทปกติก็จะเหมือนกับกล่องรุ่นก่อนนะฮะก็คือใบแรกเนี่ยเป็น SSR ส่วนใบที่2เนี่ยเป็น UR นะฮะ มาเปิดมาที่ซองนี้ฮะก็เป็นน้องหัวเทาคนนี้เลยนะฮะเป็น SSR ไปแล้วก็ใบข้างหลังฮะก็เป็น UR นะฮะอันนี้คือเรทปกตินะฮะทำไม ใบนี้มันคุ้นๆวะ ทำไมรู้สึกหน้าตาน้องหรือไม่ก็ art ของน้องเนี่ยมันดูคล้ายๆกับกล่องรุ่นก่อนจัง <laughs> มันดูคล้ายๆอ่ะนะเห็นแล้วนึกถึงแปลกๆนะซองที่2นี้เปิดมาที่ SSR น้องคนนี้เลยนะฮะยาเอะมิโกะนะฮะแล้วก็ใบข้างหลังฮะเป็น UR นะฮะเป็น UR ของน้องคนนี้เลยนะฮะ แม่รู้สึกว่ากล่องรุ่นที่2เนี่ยจะมีแต่สาวๆไซส์เบิ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ รุ่นแรกเนี่ยจะมีความแบบคละๆกันบ้างนะฮะใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่ว่า รุ่นที่2เนี่ยรู้สึกว่าจะเจอแต่แบบ บึ้มๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ซองนี้ฮะเปิดมาใบแรก SSR ก็เป็นคนคนนี้ไปนะฮะแล้วก็ UR นะฮะใบที่2ก็เป็นน้องคนนี้นั่นเองนะ3ซองแรกยังเป็นเรทปกติอยู่นะฮะยังไม่ได้มีฮิตอะไรออกมานะฮะมาดูใบนี้กันนะ ซองนี้เปิดมาที่ เป็น SSR น้องคนนี้ไปนะฮะเบิ่มๆอีกแล้วโฮโนลูลูนะฮะแล้วก็ ฮิตใหญ่ฮะเป็น SSP นะฮะ ฮิตใหญ่เป็น SSP นั่นเองนะเป็น SSP ของคนคนนี้เลยนะฮะชื่อแล้วเนี่ย คาซามิยูกะนะฮะ กำลังนั่งกินไอติมอยู่เลยนะเป็น SSP ไปนะสำหรับฮิตใหญ่ประจำกล่องนี้โอ้โหฮิตใหญ่มาเร็วอีกแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือฮิตรองสิใช่ไหมฮิตรอง1ใบแล้วก็ใบต่ออีกใบเนี่ยทำไมไม่ออกเนี่ย ตัดไม่ขาดอีกแล้วแหม เฮ้ยเหลือฮิตรอง1ใบแล้วก็ อะไรอะใบต่ออีก1ใบนะฮะแล้วก็ซองนี้ฮะ เปิดมาที่ SSR ใครวะเนี่ย M4 ไหนเนี่ยไม่รู้จักนะฮะแล้วก็ UR น้องคนนี้ไปนะฮะเมดมังกรนะฮะซ้ำกับกล่องที่แล้วไปเลยนะฮะซองนี้เปิดมาที่ SSR โอ้โห เจอแล้วนะฮะอกกระดานของเรา <laughs> หลังจากเจอบึ้มบึ้มคลือคลือมาหลายต่อหลายใบในที่สุดก็เจออกกระดานแล้วนะฮะ แล้วก็ใบข้างหลังฮะก็ UR นะฮะทำไมรู้สึกว่า UR มันซ้ำเยอะเหลือเกินเนี่ย เปิดมาแค่2กล่องจะเจอแต่ซ้ำๆไม่ได้นะ UR มันน้อยขนาดนั้นเลยวะเนี่ยเจอแต่ซ้ำๆเนี่ยนะแล้วก็ใบนี้ฮะ SSR โอ้โหใบนี้ก็ซ้ำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใบข้างหลังฮะเป็นใบต่อนะฮะเป็นโอ้โหเป็นใบต่อที่ไม่ต้องต่อก็ได้นะเนี่ย <laughs> เห็นไหมมาแบบเต็มๆตัวแบบนี้เป็นใบต่อที่ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้นะฮะโอ้โห น่าจะมาจากซีรีส์ Fate นั่นเองนะน่าจะเป็นรินบ้าคนนี้นะฮะโอ้โหมาแบบเต็มๆตัวเลยนะฮะไม่ต้องเอาไปต่อก็ได้มั้งแบบนี้เต็มๆตัวอยู่แล้วนี่ <laughs> มาซองที่8ฮะเรายังเหลือฮิตรองอีก1ใบนะฮะซองนี้เปิดมาที่ รู้สึกว่า SSR กับ UR เนี่ยจะเจอแต่ซ้ำๆนะฮะแล้วก็ใบนี้ฮะเป็น WKR ไปนะฮิตรองของเรานั่นเองนะฮะเป็นน้องกันยู ก็เกนชินอีกแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่ากล่องนี้เนี่ยเกนชินจะเยอะมากเลยนะนี่ เป็นเกนชินไปนะสำหรับฮิตรอง WKR ซองที่9เปิดมาที่คนนี้น่าจะ Fate ไหมถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ใบข้างหลังฮะเป็น UR ไปนะโห UR ซ้ำอีกแล้วอะ ทำไม UR เจอแต่ซ้ำๆว่า Fate จริงด้วยนะ Fate Grand Order นั่นเองนะ UR เนี่ยเจอแต่ซ้ำๆนะรอบนี้นะฮะ ซ้ำกับกล่องแรกอะ แล้วก็ซองสุดท้ายฮะซองที่10เปิดมาที่SSR ใบนี้รู้สึกว่าจะไม่ซ้ำนะอันนี้นะแล้วก็ใบข้างหลังฮะก็เป็น UR ไปนะฮะซึ่งก็เหมือนจะซ้ำอีกแล้วนะมาลุ้นกันที่ซอง promo กันดีกว่านะฮะซอง promo ก็จะเปิดมาที่ฮิตเลยนะจะไม่มีใบ base นะดูด้านนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เป็นเปิดมาที่หัวแบบนี้ Miku ฮะเป็น Miku จากแฝด5นะฮะชื่ออะไรวะนาคาโนะไหม Nakano Miku นะฮะเป็น BR ไปนั่นเองนะฮะนี่ Miku จากแฝด5นั่นเองนะฮะ BR นะฮะสำหรับฮิตในซอง promo ของกล่องนี้นั่นเองนะมาสรุปฮิตกันนะฮะสำหรับฮิตรองนะฮะของกล่องนี้นะฮะก็จะเป็นการยูนะฮะเป็น WKR ไปนั่นเองนะแล้วก็ฮิตใหญ่นะเป็น
Okay.
SSP นะฮะของคาซามิยูกะนะฮะใครก็ไม่รู้เนี่ยเรื่องอะไรวะ อะไรโปรเจกต์วะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> ไม่รู้จักด้วยนะฮะแล้วก็ฮิตจากซอง promo นะก็จะเป็น BR ของน้อง Miku ใบนี้เลยนะฮะจากแฝด5นั่นเองนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะกับกล่องที่2นะฮะเอาไว้มาลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะว่าอีก2กล่องเนี่ยจะเป็นอะไรจะมีอะไรออกมาหาเรากันบ้างนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ